สวัสดีครับในส่วนของคลิปนี้นะครับต่อจาก คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับที่ พาเจาะ โดยคำสั่ง G แปดสาม นะครับทิ้งท้ายวิดีโอว่าจะทำการ แนบลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมในส่วนของโปรแกรมที่ใช้สาธิตให้ดูนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ต้องไป ที่ใต้วิดีโอนะครับ ทีนี้จะเป็นคลิป นะครับที่อัปโหลดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นคลิก มาดูลิงก์ด้านล่างนะครับ อ่าก็คลิกเข้าไปเลย อ่าก็ตัวนี้จะเป็น G code นะครับ วิธีการทำยังไงต่อนะครับดาวน์โหลด แล้วก็เลือกสถานที่จะทำการเก็บไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมเลือกหน้า Desktop นะครับ แล้วก็ทำการเซฟไปเลย คำสั่ง G code ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะอยู่ที่หน้า Desktop ครับ ก็จะเป็นคำสั่งนี้ ก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ ไปในส่วนของ CNC Simulator นะครับผม เราจะทำการอัปโหลด เราจะทำการ อัปโหลดโปรแกรมนะครับ เข้ามายัง CNC Simulator นะครับผม อันดับแรกเนี่ยก็คือให้เราทำการเลือก main โปรแกรมที่เราต้องการ อัปโหลดมานะครับ วิธีการ สร้าง main โปรแกรมใหม่นะครับ ก็หาดูก่อนว่าในที่นี้มันมีไหมนะครับ ถ้าเราอยากได้โปรแกรมไหน หรือว่าอยากเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ O ในที่นี้ผมต้องการเพิ่มโปรแกรม โอ สี่ โอ สี่พัน เข้าไปนะครับ กด insert อ่า โอ สี่พัน ก็จะทำการปรากฏ ที่หน้าตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ โอ สี่พัน เนี่ยยังไม่มีโปรแกรมใดๆเลยนะครับ ที่ตำแหน่ง G code อ่าตรงนี้นะครับ ก็ เช่นกันนะครับ G code ฝั่งตรงนี้กับ G code ฝั่งตรงนี้นะครับ จะแสดงเหมือนกันนะครับ เราต้องการ อัปโหลดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาสักครู่ข้างต้นนะครับ เข้ามาทำยังไงนะครับ ไปที่ไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ทำการ Open นะครับ นี่ตอบ no ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดโปรแกรมอยู่ เขาต้องการว่าเราต้องการ เซฟ G code อะไรไหมนะครับ ก่อนหน้านี้นะ ทีนี้ในส่วนของ G code ที่เราจะนำมาใช้นะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นไฟล์ text ครับ คลิกตรงนี้เลือกไฟล์ text นะครับ จากนั้นก็ ต้องไปที่หน้า Desktop นะครับ ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้ ไปที่ Desktop นะครับ อ่าเราจะเห็น G code นะ G code ของเราชื่อเนี่ยครับชื่อตรงนี้นะครับ G code test drill คลิกนะครับอ่าพอคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตำแหน่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น G code นะให้เราตรวจสอบดูก่อนว่าเป็น G code ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับทำยังไงต่อเมื่อเราเลือกแล้วจากนั้นกด Open ในส่วนของ G code ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เมื่อเราทำการเปิด Open เข้ามานะครับนะคำสั่ง G code ก็จะมาอยู่ในหน้าจอของเครื่อง ซี เอ็น ซี ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายไหมนะครับอ่ะก็ถ้าใครทำการ set tool นะครับ แล้วก็ set G สี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดมาหน้านี้นะครับ ก็สามารถ run ทำงานได้เลยอขอแนะนำนิดนึงนะครับ กรณีที่เราทำการจะอัปโหลดในส่วนของอโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมามาไว้ในส่วนของ ซี เอ็น ซี นะครับ ก็ selector ของเรานะครับ ต้องอยู่ในโหมด edit ด้วยนะครับอ่าจากนั้นถึงจะดาวน์โหลดมาได้ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็เปิดโหมด auto แล้วก็ run ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันสมบูรณ์ไหม กด Cycle Start เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็โปรแกรมของเราเริ่มทำงานแล้วนะครับ process แรกก็จะทำการเจาะ Center Drill ก่อน อ่า process ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเจาะรูโดยใช้อ่าโปรแกรม G แปดสาม นะครับ เจาะความลึกที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร process สุดท้ายนะครับ ก็จะทำการล้างปลายของ drill อ่าจบ process นะครับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดมานะครับ ต้องทำงานแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทำหรือว่าขาดหรือว่าเจาะผิดนะครับ แสดงว่าเราทำการ setup ผิด โอเคนะครับอ่า ต้องได้แบบนี้เท่านั้นนะครับอ่าดังนั้นแล้วก็คือว่าต้องไปดูก่อนถ้าใครทำไม่ได้นะครับ ก็คือหนึ่งอ่าใส่ tool เข้าไปเนี่ยลืมเซตในส่วนของ offset tool หรือเปล่านะครับ หน้านี้อ่าลืม offset tool หรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของหน้า work นะครับ ลืมอ่าใส่ค่า z ลบหนึ่งร้อยหรือเปล่านะครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้อ่าส่วน G ห้าสิบสี่ ที่ตำแหน่ง x กับ y นะครับ เราไปกำหนดที่ workpiece เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตามคลิปที่แล้วนะครับอ่าสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ดูในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ตัว i ไว้นะครับ ที่มุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองเข้าไปดูแล้วกันอ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของการอัปโหลดไฟล์นะครับ มายังในส่วนของโปรแกรม CNC Simulator ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อัปโหลดมาแล้วนะครับ ในส่วนของไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถเซฟไว้ได้ แล้วก็ถ้าใครต้องการ edit code นะครับ ก็มาที่ตำแหน่ง edit ตรงนี้แล้วก็ไปที่หน้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกเลื่อน cursor นะครับ ไปที่ในส่วนของบรรทัดที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้เลย หรือจะไปทำการแก้ไขในส่วนของ G code ที่เราดาวน์โหลดมาตรงนี้ก็ได้นะครับดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเซฟนะครับ พอเซฟเสร็จแล้วก็ทำการลบ G code ตรงนี้ วิธีการลบ G code ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ edit นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ import N C code โค้ดของเราจะหายไปนะครับ ก็คือจะเป็นการลบโค้ดนั่นเองนะครับ เรียกโค้ดกลับมาใหม่หรือว่าอัปโหลดโค้ดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เมื่อกี้ไปที่ตรงนี้เนาะ Open นะครับ เราเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีไฟล์ Open เช่นกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปต้องการเซฟไหมนะครับ ให้ตอบ no นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปเลือก G code ที่เราทำการแก้ไขแล้วนะอัปโหลดขึ้นมาใหม่ครับ นี่เราก็จะได้ G code มา จากนั้นก็ทำการรันได้ปกตินะครับเปิด auto run ได้ปกติอ่าโอเค ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็นำความรู้มาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวในส่วนของคลิปต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองหัดเขียน G code เขียนในนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ เราจะไปเขียนที่ไหนได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกที โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกคน จะทำได้นะครับ ถ้า ติดขัดในตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วก็จะมาบอกจุดนะครับว่าเราพลาดในตรงไหนบ้างโอเคนะครับหวังว่าทุกคนต้องทำได้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งต่อไปกับสอนการใช้งาน CNC Simulator นะครับโปรแกรมจำลองเครื่องจักร CNC โอเค ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ